สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนสมองสบอน สวัสดีกรอบพี่น้อง ตอนนี้เฮากาใส่บาตรยังเสร็จสับเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องทำความสะอาดเดิ่นพี่น้องตอบ ก็ได้เนาะ ทำความสะอาดเดิ่นจุดขี้เหงื่อล้างถ้วยล้างบัวเสร็จสับแล้วก็สิได้เมื่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังช่วยกันทำความสะอาดเดิ่นอยู่พี่น้อง ทางนี้ก็ล้างล้างอย่างเดียวทางนี้นั่นบ่มีเศษมีแต่ล้างพี่น้อง มีแต่ล่างอย่างเดียวทางนี้นะพี่น้องเอ้ย บ่มีเศษทางนี้นั่นนะ ล้างแล้วล้างอีกล้างแล้วล้างอีกพี่น้อง นี่คือล้างมื้อเช้านี่นี่ล้างหนึ่งนี่น้ำพี่น้อง ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ เช็ดถึงไหนแล้วคะเนี่ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ทางร้านนี้เลยค่ะ ทำความสะอาดเดิ่นซอยกันพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอันใบตองนะต้องกลัวซ้ำเถื่อนแล้วมันยังบ่มาอยู่ จำมันอยากมาก จำยังมือยี
เบิ่งคุณน้องนัทกับน้องแคทเนาะกวาด ขยะพี่น้อง ด้านนั่นก็สิไปเมียนโต๊ะเมียนตั้งอีกพี่น้องยังบ่แล้วพี่น้อง อ๋อตัวนี้ได้สะเอื้อย ขยะเราทำมาเยอะซะเหลือเกิน ยังเต็มอยู่พี่น้อง
จ้าใช่นี่ลองเขาไปจีบเงิน
ใช้นี้ อันนี้คือซาวทุงคือมาเอาสั้นแท้บ่ คือเอาสั้นแท้ เมียนโตเมียนตั้งค่ะพี่น้องค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง จบงานเดี๋ยวก็สิพากันเมื่อว่า
แมน ทำความสะอาดกันก่อนแล้วค่อยเมื่อค่ะ โต๊ะตั้งกับท่านเมียนแล้วพี่น้อง
เขาจะมาใหม่เอาเอง
อ่ะ อันนี้คือ
บริวารว่าตัวสั่ง
กวาดขยะพี่น้องกวาดเหงื่อ ซอยกันพี่น้องเลย ทางนั้นก็กวาดทางนี้ก็กวาด แม่เงี้ยจืนได้อีหยังคะนี่ ของฝากของต้อน
เป็นคนแบบนั้น ให้ว่าห้าเราหมวนออกมา และหนักมันคือว่าทุกวันนี้เด้อ
<laughs> <laughs> พอดีครับผมมากก่อนน้องแคทน้องนัดมาอาพี่บ่บ่มากก่อน
แต่ตัวใครตัวมัน
คุณป้า จะแนมหาอีหยัง
สบายดีพี่น้อง
แนมหาผู้บ่าวบ่
แม่มาผู้บ่าวพี่น้องผู้บ่าว
ทางได้ผู้บ่าวนะ
ผู้บ่าวก็บ่ได้มานำ
บ่มาน้ำพะแนมหาไปอีกปะนี่นะ
ฮะ
บ่มาน้ำแล้วแนมหาไปอีก
เอาหาว่าแนมหาผู้บ่าวหาว่า
เอ้าก็ยังว่ามีผู้บ่าวว่าบ่มาน้ำจะไปแนมหาเขา ถ้าผู้บ่าวมาน้ำยังว่าซอยคอยจอบคอยส่อง
กูเอาอันนี้กับแหวน
เดินเฮาก็บ่ทันกวดแล้วดอกพี่น้อง
แม่ค้าก็เอา เอา
คือมามืดแท้
จะสาวดีจ้ะ
ข้างนี้มันมืดพี่น้อง
เอายังไงแหละ
โอ้ยจากอิหยังห่างย้ายอยู่พี่น้องเอ้ย อ้ายคุณพี่อ้าย
อันนี้อันนี้คือว่าเอ้ยว่าเก็บขยะหรือว่าทิ้งขยะกันนะ
อ้าย
เปรี้ยวพวง นี่นี่พากันปัดให้มาเกี่ยงให้มากวางได้เฮ้ย เออ ยังยังเห็นอยู่นะสองสามขวดอยู่ทางหน้ากู
เอาพี่น้อง
นั่น
อันนี้ก็เมนโตเมนตังพี่น้อง
สบายดีปะลุง
เมนโตเมนตังค่ะ ชาจ้อยจะคือขยันแท้
สีชมพูพังเพชรกูแม่นของข่อย มึงเห็น
พังยังจากช่องของเจ้านะพังคำ
นี่นี่ น้ำเงิน
ช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องค่ะ
ฮะ โมแม่นของมึงอ่ะ อยู่เก้าก็มีเลย
ค่ะเต็มแล้วใส่นี้ด้วยนะคะ
จ้า
อืมพี่น้องเอ้ย โอ้ยกวดก็ห้องใบเข่าโกยซ้ำ
อันนี้มัน
ไม่กวดกันแล้วค่อยเป็ดอยู่โอ้ย
<laughs>
อะไรพี่น้องอะ แล้วคักแล้วแน่ไม่กวดก็ได้เนาะ
แล้วค่ะแล้วแน่
แล้วโพดแล้วโพ
กูปัดเนื้อปัดกันเลย
อืม
เฮ้ยคนปัดนี่เฮ้ยบ่มีหมองเที่ยงเลยปัดไปปัดมาจักสิเอาไป
<laughs>
เออมาเนี่ยนะ ต่อขึ้น
ยายกับปาดพี่น้องเอ้ยยายก็ได้ อืม เอาละเอียดรอบคอบ ทางในกระจุดแล้วพี่น้อง จุดกรองจุดอันแก๊สจุดกรอง น้ำส้มน้ำนม จูดมาเป็นจุดพี่น้องเอาก็ได้อ้าวกระสอบตายเลย บ่ทันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยสิว่าใส่ขยะ ลงเบิดเรียบร้อยเออ สร้างเลยพี่น้องมีหลายอันอยู่กระสอบ เพียงแต่ตุบตับตุบตับมันไม่หยัง ตุกน้ำเด้อตุกน้ำภายอันกิน
มันได้บ่ได้ไขฟ้า
กินแล้วบ่ได้ไข่ฟ้ามันก็เลยแตกขนาดนั้น
เลิกจะได้ไม่ย่างไขของ
อ่าพี่น้อง คุณพี่
เขาเคยเขาเคย
ใจกันหรอว่าติ้ง
เอาป๊อกแอมแป๊ก
เขาอยู่แล้ว เด็กหน่อยเขาเขาไปนอน
เขาเขาเขาไหลที่เปิดก็ไปนอนบ้านผักมันก็ตายเลย
เซ็ตลงเมติ้ง
อืม บอกกันคือไปนอนผักเลยสิ
เออ
ไปนี่ไปนอนกัน
มันก็ลายหนึ่งสองสามหกเมื่อเป็นเดียว
ดู
ลงกันเป็นสี
ข้าวกันให้ชื่อนอนเนาะ
นอน
นอนฟรีเบ้านอนฟรีหรือจ่าย
นอนจ่าย
นอนจ่าย
เขาบริจ่ายเขาเขา
คือว่าพักกันออกกันใจ
ไม่ได้ออกอีกเขาเอาอีกเขาเอาเอง
โอ้จะใครจีบเงินนี่นะใบลอยนี่นะนี่
ไป
เฮ็ดแต่ซ่ามันนี่นะใบลอยบาท
เขาอยากกันนี่
เนาะ ญาติจะรับไปคนละครึ่งเนาะ
ไม่ใช่นี่เขาก็ขยัน ทางพุ่นกระจูดทางนี้กระกวดพี่น้อง
เท่าไหร่ เท่าไหร่ตี
อืม
ขี่ขี่ออกจากรถไฟเขาไหลเลย
โอ้ยยังผูกไปดักเช้าทุ่งก็มี
ฮะ มาที่ยัง
หมอมันบ่ได้
นี่ก็จะได้อยู่ดอกสองอันบอกสองอัน
ได้อยู่อันนึง
มันมีจักทุ่งแหละร้อย
สามสี่
สี่
สี่บ่ ซอยกันพี่น้อง
โอ้ยแม่หมดเลย
บ่ได้
โอ้จะแม่นซ่าเนาะ
รักจืดคุณ
เจ้าที่จะย้ายยังเจ้านะ
มันเป็นไพ่
ใครจีไปพังเช้าทุ่งแล้วขึ้นดีเด้อ ดึงล้าวขึ้นน้ำแน่นั่นรับบ่เทิงนะฮะน่ะนะ ดึงขึ้นรถน้ำให้ขึ้นรถน้ำเข้า
ขึ้นไปยังโหลดนะ
ลงวาดไปพังลักทุ่งค่ะ
พี่น้องไปทางลักทุ่ง
เอาให้ไปพังลักทุ่งแล้วค่าแอวดู
เอาเพียงใด
เพียงแอว
พี่น้องทางลักทุ่ง
เพียงแอวคุณป้าค่ะ
ป้ากับลานกับจำกัน
บ่ได้แอวบ่ได้ซ้ำกันได้ เอา เมื่อพี่น้องพังลักทุ่งเนาะ เอาลูกโป่งไพ่มาถีบไว้ในนี่อะบอ อันนี้บ่ราคาหาพันสิบพันเขาซื้อนะบ่หึอันนี้บ่
แม่นแล้วว่าเฮ้ย ไปซื้อเฮ้ย
ไม่รู้
เด็กน้อยนะเฮ้ยเขาซื้อมาเล่น
อืม จิ้มชนิดมันบ่แตกตึมบ่
เด็กน้อยนั่น
อ๋อ
ไปละม้อน้อย
จุดขี้เหยื่อพี่น้องอันนี้แก๊สอิหยังอันนี้นะ
เก็ดเป่าเขาว่าบ่มีหยังเขาว่า
มันแม่นอยู่ว่าถือว่าอยากใส่นั่นใส่นี่ดิมันแก๊สใหญ่มันใส่ได้ได้ ยาละจุดเลย
ยางแหละจูดถิ่มเลย บิด
หลายกองพี่น้องพูดทั้งหน้าครับมีกองหนึ่ง อืมหลายกองเลยซอยกันพี่น้อง คนละไม้คนละมือ แปดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้โต๊ะตั้งอิหยัง เสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเหลือแต่รอเจ้าของเข้ามารับ ชาจ้อยจะจะไปส่งผู้บ่ ฮะ จะจะไปส่งผู้บ่าวบ่
ว่าของเฮีย
ผู้บ่าวของเฮีย ได้จะว่าของเฮีย
ของเฮียเบิ่งหน้าก็ฮู้
บ่ บ่
ดาวเอาไปนะ
อืมดาวเอา
เดี๋ยวก็ฮู้
แม่นอย่าบ่ผู้บ่าวแสดงของเฮียบ่
ได้เป็น
อิหยังบ่าวมีบ่าวมีจะก็ไม่เฮ็ดคักแท้
คนก็คือลงทุนเงินเนาะ
เออ เมียนมัดปัดสถานที่เกลี้ยงสะอาด เป็น ทางในหกพี่น้องพอเอาเขามาไว้ทางในเบิดเอาเครื่อง อืม เครื่องครัวเอามาไว้ทางในเบิดแล้วพี่น้อง
นั่น
ปัดกวดเมียนมัดให้สะอาดสะอ้าง
พี่น้อง
อื มคุณอา
เมียตะนอกยันใน
ข้างนอกจะสะอาดได้แล้วค่ะแล้วแต่
ทานได้หรือบ่
ค่ะ ข้างในนี่ก็ย่างพี่น้อง
ของเพิ่น
เครื่องนี่ก็ยังลายอลีพี่น้อง คิดว่าเอาเข้ามาแล้วย่างพอตากแดดให้มันจะได้น้ำซะก่อน อืม
พ่อผู้เอฟผู้เอ็มร้อยจะออกก็มีมึงเอ้ย
โอเค พี่น้องมาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง จะเป็นคลิปในรอติดตามเด้อพี่น้องผิดพลาดตัวใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ